ข้อยฮักเจ้าเด้อ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอกสิทธิ์ศิริสุขได้รับบทเป็นคุณครูนะครับ ดีแน่หื่นแน่จักหน่อย แต่ว่ากะบ่เลวร้ายปานใด เนียบๆจักหน่อย มีโลกส่วนตัวหลายนะบ่ค่อยอยากให้ไผมายุ่งปานใด character ที่แบบว่ามักอิสระ มักกินมักเที่ยวนะสังสรรค์เฮฮา ต่างกันครับ ในละครนี่เป็นการแสดงครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยบ่ได้เป็นจั่งซั้นครับ เป็นคนใจดี ฮักลูกศิษย์ลูกหา แต่ในละครเนี่ยกลับที่เป็นอีกแง่มุมหนึ่ง เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์จักหน่อยนะเป็นคนแบบเจ้าชู้เจ้าชู้ แต่ชีวิตจริงอีหลีนี่บ่ได้เป็นจั่งซั้นเดะครับบ่เจ้าชู้ครับ มักเบิ่งซื่อๆ พ่อก็สิเป็นคนที่แบบว่าสนใจลูกอยู่ แต่บ่ได้ยุ่งกับเขาหลาย เพราะว่ามันเป็นลูกสาว ลึกๆแล้วก็ห่วงเขา บางครั้งก็ได้แค่บอกเล็กๆน้อยๆก็อยากให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีบ่เกเร พอตั้งแต่ได้รับบทอันนี้มาแล้ว รู้สึกว่าเราได้เป็นพ่อเขาอีหลี แล้วก็บ่หวังว่าถ้าเรามีลูกสาวคงจะบ่เป็นแบบนี้ โบ มีบุคลิก character ติ๊งต๊องดี ตาฮักตาฮักดีนะเห็นยามใดก็สิอมยิ้มอยู่ตลอด แว่นตากลมๆ ซึ่งความรู้สึกส่วนตัวก็มักคนใส่แว่นอยู่แล้ว บอยครับ บอย น่าจะเป็นบอย บ่มักปานใดก็คือเป็นแบบแนวก้าวร้าวก้าวร้าวหน่อยอย่างเงี้ย อ่า character ที่เป็นจั่งซี้ สิบ่ค่อยมักปานใด ตื่นเต้นนะดีใจ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ได้มาเป็นนักแสดง อาจสิเฮ็ดได้บ่ดีปานใดแต่ก็พยายามเต็มที่ที่สุดเพื่อเนื้อหาของละคร อ่า จั่งใดก็ฝากไปทางค่ายนะครับ ค่ายลูกพี่ลูกน้องกันต่างๆ ส่วนตัวผมเองก็ยังบ่มีผลงานอิหยัง นี่แหละครับ ละครเรื่องแรก ซีรีส์เรื่องแรกที่จะฝากนะให้หลายๆคนได้ติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้กัน ฝากติดตามละครเรื่องนี้ ซีรีส์เรื่องนี้นำเด้อครับเด้อ
ข้อยฮักเจ้าเด้อ